เราไปลงไหนลงอิมแล้วกันนะไหนๆก็มาแล้ว แวะซะหน่อย
ต้อง stream ใหม่เลยเหรอ
Steam มันโหลดไฟล์แป๊บเดียวมั้งถ้าจำไม่ผิด
ไม่ใช่มันไม่เกี่ยวตัว
ใครข้างหน้า
Steam เปล่ามันเกี่ยวไอ้ control panel หรือเปล่า
เนี่ยตกข้อพิพาทในการเชื่อมต่อไม่สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่าย
NVIDIA
Steam ได้
น่าจะเป็นเครือข่าย Steam เหรอถ้าเป็นเครือข่ายเราก็ต้องเล่นไม่ได้ปะถูกปะ
ไม่มันเป็นที่ตัว Steam ว่าลองลบ Steam แล้วลงใหม่ดิ
เออปะ
เอาฟรีเหรอ
เมืองเนี่ย
พระ เออฟรีว่ะ
ไม่อยากเดือดอ่ะ
ขึ้นโบสถ์อย่า
<laughs> อยากเดือดด้วย
ผมไม่ได้ยิงหลายเกมแล้วนะ ไม่ได้อยากเจอผมไม่ได้ยิงหลายเกมเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> อ้าวตกโบสถ์
ครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้
ไม่ผม
สัตว์
ซื้อมาแบบรอรีเฟรช
อ๋อ
ได้แล้วไอ้เหี้ยมาเดี๋ยวไอ้สัตว์
เออ
เป็นอะไรตกลง
เหนอพี่ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมกดเข้าไปใหม่เดี๋ยวมันก็เป็นไว้พี่ผมไป
นี่ไงนี่ไง
ปรับแล้วไอ้สัตว์
ให้พี่ต่อยไว้ให้พี่ต่อยเอาพี่วิ่งวอลมาเลยเนี่ย
เหี้ย
เอาเป็นเน็ตมาให้ผมเลยพี่พี่เอาเป็นเน็ตมาให้ผมอีก
<laughs>
เหี้ย
มีอยู่ห้าอันนะ
ผมว่าพี่ต่อย
ไอ้ตรงนี้รอต่อยเลยเหี้ย
ไม่ผมว่าพี่ต่อยพี่โต้งผมเจอเป็นเน็ตอ่ะพี่
เฮ้ย พี่กำหมัดรออยู่น้อง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเป็นเน็ตนะพี่
กำหมัดรอ กำหมัดรอ
จริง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 
<laughs>
จริงจริงจริง
โอ้ยแล้วมีเน็ต
เอ้า
ต่อย
ตรงนี้
อันนี้
เลยต่อย
ปรับยังไงดีวะ
คือ ต่อยเลยเหรอแป๊บหนึ่ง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 หนึ่ง
ต่อยต่อยใช่ใช่ โอ้ยจัดหนักเลยนะ
จัดหนักเลย
<laughs>
ง้างมาแตกใจเลยเอาอีกเอาอีก ระวังครับพี่รอนะอีกอีกอีก
อะไรวะเนี่ย
พอละพอละ
พอแล้วธงธงพอแล้วธงธงพอแล้วธง ธงอย่าเอาสะใจธงไม่เอา
<laughs>
ไม่เอาตายเลยเนี่ย
วิ่งง้างเลย
ดับ
เอ้ยมันมีเก็บเสียงใกล้ๆเราอยู่ไหนวะ
เอ้ย เอ้ยมาจอดตรงนั้นนะพี่
ข้างบนหนึ่งเลยข้างบนหนึ่งเลย
จอดมาร์คสองผมเลยอะ
ขนมบางจอว่ะแป๊บหนึ่ง
ตรงมาร์คผมเลยพี่หนึ่งสอง สองตัวเจ็บไปตัวหนึ่ง คนอื่นยิงนะที่เจ็บอะ
ออฟ ออฟ GR Factor
โอ้โหเพียบเลยพี่ไม่ใช่สอง
DSR Factor คืออะไรวะพี่
พี่อ่านแบบคือพี่ไม่รู้ภาษาอังกฤษอ่ะ คือลองปรับแล้วมันดีอ่ะพี่ก็เลยปรับ
โอ้โห เจ็บไม่ตาย
มันมีรถตรงนี้ด้วยนะ โอ้ย กูกำลังจะยิงมึงพอดีไอ้เวน
นั่นคือ33%
พี่ชายพี่ชายพี่ชายกูโดนพี่ชายกูโดนเดี๋ยวไปชุบก่อน
ตรงแถวที่มากูอะมันมีคนด้วยอ่ะ
เห็นอยู่ผมยิงมันอยู่ผมยิงมันอยู่
ตัวหนึ่งที่จอดรถ เออ
แล้วจะขันมายิงพี่กูด้วยนะงงจัดเลย
กูกำลัง มันตัวเดียวกันป่ะที่ยิงกูตัวเดียวกันป่ะ
ตัวเดียวกัน
มันจะในนัดเดียวอ่ะไอ้เหี้ยกูจะกดยิงอยู่แล้วเมื่อกี้นะ
มันมาไม่ได้หรอก
CPU นี่ออนี่คือดีไหมหรือว่าไง
เดี๋ยวผมไปอยู่ห้องน้ำก่อน
นะ ครับพี่ดง
แป๊บหนึ่งกำลังตั้งใจยิง
น็อกตัวหนึ่ง
เอ้ย
ที่รถน็อกที่รถน็อก
เออ
ชุบได้ไหมไปชุบได้ไหม
เฮโล คอมพี่ธงก็แรงเกินโถ
ตรงข้างหน้ามึงอ่ะ โอ้ย เฮ้ยเหี้ย
ประมาณแม็กซิมัม
พี่ก่อนพี่ก่อน
ไปชุบวันไปชุบวัน
ไปแล้ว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 ธงยิงให้หน่อยธงมันจอดมันจอดมันจอดเนินหน้า
พี่เล่นก่อนไหมล่ะเดี๋ยวค่อยทุบก็ได้
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
ตาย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 
สวยธงสวยสวย เอ้ย
เฮ้ยทำไมวันนี้เราเข้ามือจังวะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรของเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัตว์
น็อก
สวย
ธงมันมีตัวหนึ่งที่ยิงเคาะเคาะอยู่อะ
On auto off
ตาย
นี่
เฮ้ยธงแม่งของจริงว่ะ
สองว่ะ
หมดแล้วหมดแล้วยาหมดแล้ว
เฮ้ยสี่คิวแล้วอ่ะ
ฮะ
เท่าไหร่วะ
ทำศพมันทำศพมัน
พี่เป็นคนสี อย่ายิงกูพี่
ทำศพมัน
เฉียว เฉียวหัวผมอยู่แล้ว
โอ้วะเทพธงว่ะ
เดี๋ยวเอาอันนี้เอาติดตั้งอยู่แล้ว
ขอร้องเฮ้ยอย่าเออเลยนะนะ
ผมได้ยินเนี่ยใช่ใช่ใช่ เนี่ยรถจอดมาร์คสอง
ผู้พับจีเป็นชาติอะกูบอก
มันจอดอยู่ไหนหาพอเจอ
ไอสัตว์กูต้องเล่น FPS แล้ว
ไม่คือถ้าเราโหลดมาปุ๊บแล้วมันไอ้นี่ให้เองแล้วก็เราเปลี่ยนกลับได้ใช่ปะ
ใช่
ใช่ครับ
หรือเราสามารถเข้าไปปรับในเกมเลย
หลังรถเลยพี่
นะ พี่ชาย
แป๊บหนึ่งพี่กำลังตั้งใจอยู่
มันปรับในเกมได้
รถเยอะเลย
ระเบิดไม่โดนอ่ะ
สามตัวที่ผมเห็นเอ้าผมโดนใครวะ
ด้านขวาเรา
เฮ้ย
หลุมหน้าพี่
ตรงนี้ตรง
แป๊บหนึ่งผมชิดอยู่
หน้าเพื่อนเลยหน้าเพื่อนเบอร์หนึ่งอ่ะ โอ้ยโอ้ย
เอลาลาลา ลา
อยู่ไหนวะธง
รอนานๆก็อาจจะ
เฮ้ยไอ้ธงแม่งของจริงว่ะ ไอ้เหี้ยไม่โดน
อ้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่โดน อะไรวะน่ะ
ต้องเห็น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 
โอ๊ยไอ้เหี้ย คูณแปดกูไอ้เหี้ย
ระเบิดผมหมดแล้วอะ
ป่วยจริงๆเลย
เจาะยางก่อน
ช้ำช้ำใจเหลือเกิน
<coughs> ชอบเพลงน้องมันจริงๆแล้วแต่ละเพลง เอาไปอย่างไหนวะเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
อ้าวน้องเก่ง
ครับพี่
โดนไปตอนไหนอะ
ตอนขึ้นไป
เพื่อนมึงเห็นไหมเนี่ยมันอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
โคตรฟรีแต่เพื่อนไม่ยิงอะพี่ เพื่อนยิงโคตรฟรีเลยจริงๆนะพี่คือแบบ
เมื่อกี้ฟรีจัดเลยที่พี่ดูอะ
โคตรฟรีอะพี่เนี่ย เพื่อนไม่ยิงอะ
พี่ระแวงซ้ายอยู่เนี่ย
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งธง
เออที่ผมดูอะหลังหินอะ
น่ะข้างหน้ามันไม่เห็น
ใช่
มันไม่เห็นนะพี่ดูดิข้างหน้ามันอะ
โอ้ยอือหือไอ้เหี้ยตัวบนนู้นยิงกูอีกแล้ว
ทำไมบันทึกไฟล์มันอยู่ในไดรฟ์ซีวะ
เพื่อนมันเนียนไปข้างหลังเหรอ
โอ้โหถ้า ผมอยากให้พี่มาดูมุมกล้องผมมากเลยผมดูมันอยู่
ถ้ากล้องมันน่าจะยิงง่ายอยู่
ไดรฟ์ซีเหรอ ไดรฟ์ซี
เพื่อนมันไม่บวกอะถามจริง
เฮ้ยมีไฮไลท์ด้วยอะผมก็ว่าอยู่ว่าไฮไลท์มาจากไหนกันวะ
โอ้โหขนาดคนยิงไม่โดนเลยพี่ โอ้โหขนาดแนบเนื้อขนาดนี้ยิงไม่โดนเลยพี่
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยสองตัวข้างบนในธง อ๋อไอ้เหี้ยตัวล่างด้วยวะ เอ้า
มันบวกกันอยู่
ดูที่ธงดีกว่า
กูนึกว่าเพื่อนยิงตายไปแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้ข้างนั้น
มันบวกกันอยู่ ไปทำอะไรกันวะนะ
ตรง ที่กูตรงสองตัว ไอ้ที่กูไม่เห็นตัวด้านขวาเมื่อกี้
ธงดีดูพี่ไปดูรีเพย์ดิ
2-1
ดู